ตัวนี้จะเป็นเหล็กค้ำฟลายชีทนะครับ เราใช้ เหล็กมุ้งเก่านะครับ มุ้งครอบนะครับ เราก็ไปดัดปลายเอา สวัสดีครับทุกคน เรามาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับงาน DIY Roof top tent นะครับ อี พี นี้นะครับเป็น อี พี ที่ห้าแล้วนะครับ อี พี นี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการ ทำฟลายชีทด้านบนนะครับ นะครับ เราสั่งผ้ามานะครับ แล้วก็มา มาตัด ตามแบบนะครับที่เรา ว่างร่างไว้นะครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับสำหรับการทำฟลายชีทด้านบนนะครับทุกคน ไปครับ ตรงนี้ในส่วนของด้านข้างนะครับ เราจะทำเป็นสามชิ้นนะครับ แล้วมาเย็บต่อกันนะครับ ซึ่งรอยต่อนะครับก็จะเป็นเหลี่ยมเป็นมิติสวยงามครับ ตรงนี้เป็นในส่วนของหน้าต่างครับ ด้านข้างเต็นท์นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะเย็บ ตัวหลังคาของฟลายชีทนะครับเนี่ยครับ หลังคาของฟลายชีทนะครับ เย็บ ติดกับตัวที่คุมทางด้านหน้าต่างนะครับนะครับ ตอนนี้เย็บข้างนี้นะครับ เดี๋ยวจะเย็บอีกข้างหนึ่งครับ สองข้าง ก่อนเย็บเราเข็มกัดนะครับ กัด เป็นแนวทางไว้ก่อนครับ แต่เย็บง่ายครับ นี่เป็นตะเข็บคู่แล้วนะครับ ระหว่างหลังคาฟลายชีทกับด้านข้างนะครับ เราเย็บต่อกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะ เพิ่มความหนาของมุมนะครับ ซึ่งมุมนี้เราจะตอกตาไก่นะครับ เอาไว้ค้ำเหล็กกับดึงให้มันตึงนะครับนะครับ เราจะเพิ่มความหนาโดยเอา ผ้านะครับ ที่เรามีเศษเศษผ้าหนาๆอยู่นะครับ ตัดเข้ามุมนะครับ นะครับแล้วเราก็จะเย็บนะครับ ตีตาไก่ตรงนี้นะครับ ทั้งหมดสี่มุมนะครับ แล้วก็ตรงกลางสองมุมเป็นหกมุมนะครับนะครับ ตอนนี้เราเริ่มเย็บขอบนะครับ เย็บขอบรอบเลยนะครับ ตอนนี้ ตรงนี้เป็นมุมที่เราเสริมผ้านะครับ มันจะหนาแล้วก็จะเย็บยากนิดนะครับ ด้วยจักรเรามันเป็นจักรขนาดเล็กนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เราเย็บขอบเรียบร้อยนะครับ สองแนวนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ตรงมุมนี้เราก็จะ ตอกตาไก่นะครับ เพื่อที่จะ ใช้เป็นเหล็กค้ำนะครับ นะครับ ตรงมุมนี้ครับ ที่เราเสริม เราตอกตาไก่นะครับ เดี๋ยวเราก็จะซีล ซีลตะเข็บนะครับนี่ครับ ด้านในนะครับ ซีลทุกตะเข็บ ที่เย็บนะครับ เดี๋ยวเราจะมาตอกตาไก่นะครับ ตอกตาไก่ไว้สำหรับเสียบเหล็ก นี่ครับ เราไม่มีตัวปั๊มรูนะครับ เอาตัวนี้ แทนก่อนชั่วคราว เป็นรูแล้วก็เอานี่ครับ ตาไก่ มันจะเข้ายากนิดนึงเพราะว่าเราไม่มีที่ตอกรูนะครับ แต่ก็ดันค่อยๆดันเข้าไปครับ นี่ครับ นี่ครับ เข้าแล้ว เราก็จะมีตัวนี้ ครับแล้วก็วาง อันนี้ อันนี้เราสั่งมาจาก Lazada ชุดตอกตาไก่ครับร้อยกว่าบาท วางมันจะมีเบ้าของมัน แล้วตัวนี้ครับ เคาะไม่ต้องแรงเคาะเบา นี่ครับทุกคนเรียบร้อยสุดยอดสวยงาม เดี๋ยวเราจะเย็บนะครับ ตัวนี้คือตัวดึงตรงมุมเต็นท์นะครับ เย็บเข้ามุมนะครับ นี่ครับ ดึงให้ตึงครับ นะครับ เย็บแล้วครับ ก็จะเป็นรูปนี้ครับ นะครับ อันนี้เป็น ก้าน ก้านเหล็กนะครับ ก้านเหล็กของ เป็นเหล็กเก่าของมุ้งนะครับ มุ้งที่ไม่ได้ใช้แล้วครับเนี่ย มุ้งเก่าแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเอาเหล็กตัวนี้ครับ ไปเป็นเหล็กตัวยันนะครับ ตัวยัน ฟลายชีทนะครับ นี่ครับเป็นเหล็กสปริงเหมือนกันครับ เป็นเหล็กเก่าเดี๋ยวเราอาจจะขัดให้สะอาดแล้วก็ พ่นสีนิดหน่อยครับ ให้ดูดีครับ เป็นมุ้งเก่าแล้วครับนี่ครับ ใช้ได้ครับ เนี่ยครับ เราเอามา เอาเหล็กก้านมุ้งเก่าๆนะครับ เอามา ดัดตรงปลายนะครับ ให้เป็นรูปเนี่ยครับ เพื่อที่จะ ตัวนี้เอาไปเกี่ยวรูตาไก่ที่เราตอกนะครับเนี่ยครับ อันนี้เป็น ที่เสียบเหล็กนะครับ ที่เสียบเหล็กค้ำฟลายชีทครับ นะครับ พอดีเราไปเจอซูเปอร์เลนนะครับ นี่น่าจะเรียกซูเปอร์เลน ก็เก่านะครับ ก็เลยเอามา เจาะรูนะครับ เจาะรูเพื่อจะเสียบเหล็ก น่าจะใช้ได้ครับ นะครับ เจาะแล้วก็จะเป็นสภาพในรูปๆเนี่ยครับ แล้วก็รูอยู่เนี่ยครับ เสียบเหล็ก นี่ครับตอนนี้เราก็นี่ครับ เราใช้ไม้ค้ำฟลายชีทนะครับ ตำแหน่งนี้ก็น่าจะโอเคนะครับตรงนี้ครับ นี่ครับ ด้านหน้ากับด้านข้างนะครับ อันนี้เป็นด้านหน้านะครับ นี่ครับด้านหน้าครับ ตำแหน่งนี้น่าจะโอเคนะครับ ตรงนี้ครับเราจะ ติดตัวสายล็อกนะครับสายรัดไว้กับตรงนี้ครับ ดึงให้ตึงครับนะครับติดไว้กับไว้กับตรงนี้ครับ นี่ครับเป็นตัวดึงข้างนะครับ นี่ครับเราก็จับสกรูด้านข้างแล้วก็ ดึงเต็นท์นะครับ ครับทุกคน อี พี นี้ก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับฟลายชีทนะครับฟลายชีทเต๊นท์หลังคาของเรานะครับ นี่ครับ ก็พอดูได้ครับสวยงาม สำหรับ อี พี หน้านะครับ อี พี หน้าเราจะมาเก็บรายละเอียดนะครับ น่าจะเป็นรายละเอียดเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับ แล้วก็เก็บรายละเอียดที่เหลือครับ เช่น ปูพื้นทับไม้อัดนะครับ แล้วก็อาจจะมีผ้าใบนะครับผ้าใบคลุมคลุมเต็นท์ในเวลาอยู่บนรถนะครับ นะครับทุกคน แล้วก็น่าจะมีการติดตั้งให้ดูนะครับ ติดตั้งรถมีการกางติดบันไดให้เรียบร้อยนะครับ อี พี นี้ก็คงจะเท่านี้แหละครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ลุงกับป้าด้วยนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ สวัสดีครับ